สวัสดียามเช้า สิบนาฬิกาที่ประเทศสเปนนะคะ วันนี้ทุกคนจ๋าทุกคนเคยเห็นดอกกระถินไหมคะ นี่พามาดูดอกกระถินค่ะ ดอกกระถินเนี่ยมันหอมมากเลยนะคะ เคยดมกันไหม หอมมากนี่นี่นี่น้องผึ้ง น้องผึ้งมา มาเอาน้ำหวานจากดอกกระถิน ดอกนี้นะคะ ดอกนี้ กระถินต้นนี้ดกมากทุกคน อันนี้ล่ะต้นนี้นะคะ อายุของเขาโอ้ยผึ้งเยอะมาก ผึ้งเยอะมากเห็นไหม น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ บนยอดเลยนะคะ ดอกดกมาก นี่เป็นกระจุกเลยตรงนี้ เป็นกระจุกเลยนะคะ ดอกหอมมาก อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผึ้งแบบ อื้อหือ ไม่ยอมปล่อยเลย นี่นะคะ ต้นนี้อายุสาม สามขวบหรือยัง น่าจะเกือบ เกือบสามปีแล้วนะคะ เกือบสามปีแล้วที่ปลูกไว้ นี่ ก็กะว่าเนี่ยปลูก ปลูกตรงนี้ซึ่งมันติดกับรั้วบ้าน คือตอนปลูกอ่ะตั้งใจปลูกตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากะว่าถ้าเขาสูงขึ้นมาเนี่ย เราสามารถยืนเก็บจากบนบ้านได้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ได้ดั่งใจมากเลยเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ดูสิผึ้ง นี่ก็ถนนนี่ชนบทนะคะ ชนบทสเปนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ บ้านข้างๆนี่เขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ย ตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนบ้านนอกเราเลยค่ะ นี่ ฟ้าวันนี้ก็สวยมาก นี่นะคะ เห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็อ่ามาดู นี่ทั้งผึ้งทั้งเนี่ยผึ้งตัวน้อย มาดอมดม ดอกกระถินเขาก็จะเป็นดอกกลมๆเป็น เป็นช่อแบบนี้นะคะ แบบนี้นะแล้วจากนั้นพอลูกเขาออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ ออกเป็นช่อๆ เหมือนสตอไหม เวลาเขาออกน่าจะเหมือนสตอนะคะ น่ารักมากเลยผึ้ง ประมาณนี้น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งได้ไหม น่าจะเดือนหนึ่งเนาะ ถึงเราจะได้กิน เราถึงจะได้กินฝักกระถินกันนะคะ ก็จะกินแบบอ่อน จะกินแบบแก่ก็ได้นะคะ คือกระถินเนี่ยมันเป็นของหายากของต่างประเทศเลยนะคะ แล้วโชคดีมากว่าที่ประเทศสเปนเนี่ยมันปลูกได้ มันปลูกง่าย แล้วมันเป็นพืชมันเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกประดับถนนด้วยนะ มันเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกประดับถนนคือบางทีอ่ะไปอ่ะก็จะเจอนะคะแล้วก็จะต้นใหญ่มากคนไทยบางทีไปเจอก็จะแบบวิ่งใส่แล้วก็แบบเด็ดเด็ดแล้วก็เขาก็จะมาแกะใส่กล่องไว้กินกับส้มตำกินกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะวิถีคนไทยในต่างประเทศ อ่า โอเคนะคะสั้นๆแค่นี้นะคะสำหรับดอกกระถินริมรั้วนะคะในคนไทยในสเปนนะคะภาพฝากภาพสวยๆน้องผึ้งโบยบิน ดอมดมดอกกระถินนะคะ โอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ